สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปพิเศษนะคะ คลิป ห้า ราศีดวงเฮงนะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐี งวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ นะเราเน้นดูกันเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าแม่หมอจัดลำดับดวงด้วยการเปิดไพ่นะ ดังนั้นเรา เอ่อ เราดูกันสนุกสนุกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ หรือเราจะเป็นแนวทางในการที่ว่าเออจะไป เอ่อเสี่ยงดวงกันนะคะ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นั้นลุ้นกันไปด้วยกันทีละอันดับค่ะ ณ ท้ายคลิปก็ยังคงมีเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากหน้าไพ่มาฝากกันด้วยนะคะ มาเริ่มที่อันดับที่ห้าเลยค่ะ สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ราศีที่ เอ่อ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนะคะ อันดับที่ห้าได้แก่ราศีสิงห์ค่ะ สำหรับราศีสิงห์งวดนี้นะคะนะการทำทานแก่คนยากไร้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้นะคะ งวดนี้ เอ่อ ผู้ชายให้โชคนะคะ พอเป็นผู้ชายให้โชคแน่นอนนะคะนะคุณอาจจะได้เลขจากผู้ชายหรือเลขที่เกี่ยวกับผู้ชายที่อยู่ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้ชายนะคะนะลักษณะผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงนะ ขาวค่ะ <laughs> ขาวท้วมนะคะ ลงพุงเล็กน้อยยิ่งดีนะคะ หรือจะลงพุงเยอะก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ท่าทางใจดีอารมณ์ดีค่ะ นะ แล้วก็เลขเด็ดๆของคุณนะคะ งวดนี้ต้องบอกว่า เอ่อ ควรจะเป็นเลขเดิมๆที่เราเคยซื้อนะ บางทีก็ซื้อเป็นประจำนะ ออกแนวนั้นนะคะ เอ่อ นอกจากซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายอย่างที่บอกนะคะ ขอเป็นร้านประจำนะคะ งวดนี้ ร้านที่คุณซื้อประจำ ร้านที่เคยซื้อมาก่อนนะคะ ไม่ใช่ร้านใหม่เนาะ นะ ร้านที่แบบ เอ่อ ตั้งอยู่ตรงนั้นนานนานละนะ เป็นร้านดั้งเดิมนะ แล้วคุณก็ซื้ออยู่ประจำซื้อ เอ่อ บางงวดซื้อบางงวดไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ขอให้เป็นแบบว่าเป็นขาประจำกันนะคะ ก็ เอ่อ ขอให้ชาวราศีสิงห์เฮงๆนะคะ มาถึงอันดับที่สี่ค่ะ อันดับที่สี่ได้แก่ราศีพิจิกค่ะ สำหรับชาวพิจิกงวดนี้การทำบุญด้วยการถวายสังฆทานนะคะ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ งวดนี้ราศีพิจิกเช่นเดียวกันกับราศีสิงห์ค่ะ ผู้ชายให้โชคนะคะ เราก็เน้นซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าเอ่อผู้ชายที่เอ่อเป็นคนขายเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ เป็นคนที่แบบว่าเออแต่ท่าทางดูดีนะ เออท่าทางดูดีท่าทางแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่ผู้โตน่ะ เออเหมือนบางทีเราอาจจะดูเหมือน เออเหมือนเขาจะเป็นข้าราชการมากกว่าที่จะมาเป็นแบบคนขายอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะ แล้วก็อาจจะถ้าเป็นไปได้นะคะ เลือกร้านใหญ่เนาะ ร้านใหญ่ ร้านที่ตั้งอยู่เป็นหลักแหล่งประมาณนั้น นาทีนี้ เอ่อ เลขเด็ดหรือเลขนำโชคของคุณนะคะ เอ่อ งวดนี้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียนะคะ อาจจะ เอ่อ เรียกได้ว่าการเสียชีวิตก็ได้ เสียชีวิตของอาจจะเป็นคนอื่น คนในข่าวนะคะ ที่คุณเห็นตามโซเชียลอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ หรืออาจจะเป็นญาติญาติกันก็ได้นะคะ ก็ลองเลือกดูนะ ขอให้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียชีวิต การสูญเสียนะคะ ของใครก็ได้ อ่ะ ลองพิจารณาดูค่ะ ยังไงก็ยังเป็นอันดับสี่นะคะ สำหรับชาวพิจิกที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิบหก กันยายนนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ต่อไปอันดับที่สาม อันดับที่สามได้แก่ราศีเมถุนนะคะ งวดนี้สำหรับชาวเมถุนนะ การสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณด้วย เอ่อ ให้คุณได้ เพราะฉะนั้นนะ ตั้งแต่วันนี้ที่คุณดูคลิปไปนะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนะคะ งวดนี้ผู้หญิงให้โชคค่ะ สำหรับชาวเมถุนนะ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นพี่สาวน้องสาวนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เราอาจจะซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้น หรือนะคะ เลขที่ เอ่อ เราฝากเขาซื้อเลข อ่ะ ตามใจเขาซื้ออะไรก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันจะมีอีก เอ่อ อย่างหนึ่งนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาคือ เอ่อ เลขเด็ดๆของคุณนะคะ ควรจะมาจากเลขที่มีคนมาบอกกล่าว เราไม่ได้คิดเองนะคะ มีคนมาบอกเน้นผู้หญิงนะคะนะ อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเป็นญาติพี่น้องผู้หญิงอย่างที่พูดไปตอนต้นหรือเป็นแฟนนะคะ มาบอกนะ หรือบางทีเราอาจจะเวลาที่เราไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็ได้ยินคน คนที่เขามาซื้อด้วยกันน่ะ เออ มาซื้อด้วยกัน ได้ยินเขาพูดเขาคุยกัน แล้วเราก็เออ หยิบจับเอาเลขนั้น มันเหมือนเราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ไปซื้อนั่นแหละ ก็จะ จะเป็นแบบว่าเป็นการแบบเลขนำโชคเสริมดวงให้เราได้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงแน่นอนนะคะ เพราะว่างวดนี้ผู้หญิงจะให้โชคคุณนะคะ ลักษณะผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง คนขายผู้หญิงขาวค่ะ ขาวอวบ <laughs> แล้วแต่งตัวดีด้วยนะ แต่งตัวดีดูเลิศเลิศดูหรูอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะ ถ้าเขาตกแต่งหน้าร้านแบบสวยงามนะยิ่งดี เป็นร้านที่เป็นหลักแหล่งนะคะ งวดนี้รู้สึกว่า คือเป็นร้านนี่หมายถึงว่าอาจจะถ้าเลี่ยงได้นะคะ เราปกติมันก็จะเป็น เป็นแผงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขามาตั้งโต๊ะขายเนาะ อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะเป็นร้านนะ บางทีเราจะเห็นแบบว่าบางทีร้านทองร้านอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านเป็นหลักแหล่งนะคะ ที่เขามีขายลอตเตอรี่ข้างหน้านะคะ ซื้อลักษณะนั้นก็ได้ถ้าเราสะดวกนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ราศีเมถุนนะคะนะ เป็นอันดับสามเลยนะคะ ที่จะ เอ่อ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิบหก กันยายนนี้ก็เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ ต่อไปอันดับที่สองแล้วค่ะ อันดับที่สองได้แก่ราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรงวดนี้การทำบุญด้วยการถวายสังฆทานจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้นะคะ ราศีมังกรงวดนี้เด่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพรในเรื่องที่คุณต้องการซ้ำๆบ่อยๆทุกวันพรเดิมนะคะพรเดิมที่คุณต้องการนี่แหละขอซ้ำๆขอทุกวันนะสวดมนต์ไหว้พระทุกวันก็ขอพรทุกวันมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังทุกประการที่คุณต้องการนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ นะทีนี้งวดนี้เลขเด็ดๆนะคะนะควรลองลองเป็นเลขใหม่เนาะเออเลขที่บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจหรือไม่ค่อยได้ซื้อและที่สำคัญนะคะ ฝันแม่นค่ะนะชาวราศีเอ่อราศีมังกรนะคะลัคนาราศีมังกรฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นยำสุดๆเพราะฉะนั้นซื้อในสิ่งในเลขที่คุณรู้สึกว่าคุณจะมีเซนส์อ่ะงวดนี้เซนส์แรงเพราะฉะนั้นเซนส์คุณจะบอกว่าตัวไหนจะมานะคะซื้อตามนั้นเลยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงค่ะแน่นอนนะคะสวย ขาว แล้วก็ออกแนวแบบว่าผอมนะผอมนะคะสูงโปร่งสูงโปร่งนะคะสูงโปร่งผอมขาวอะไรเงี้ยยิ่งขาวยิ่งดีขาวจะขาวซีดๆหน่อยนะเหมือนผู้หญิงที่แบบว่า คือเป็นคนที่มีเสน่ห์คือพูดง่ายๆนะเหมือนเหมือนผู้หญิงที่เป็นนักเที่ยวแต่เขาอาจจะไม่ใช่เป็นนักเที่ยวก็ได้นะคือเราเราจะเห็นแบบว่าผู้หญิงที่แบบว่า ขาวๆเหมือนไม่ค่อยโดนแดดอ่ะเออแบบว่าผอมสูงนะเนี่ยแหละมีเสน่ห์นะเลือกซื้อลอตเตอรี่จากคนขายแบบนี้เลยอาจจะไม่รู้ว่าหายากหรือหาง่ายนะแต่ก็ลองลองดูนะคะมีเวลาหลายวันเนาะนะยังไงก็ชาวลัคนาราศีมังกรเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะงวดนี้ อันดับที่หนึ่งนะคะอันดับที่หนึ่งมาถึงแล้วราศีพฤษภค่ะนะชาวพฤษภงวดชาวพฤษภงวดนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะการทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ชาวพฤษภนะคะสำหรับงวดนี้ก็ลองหาทางดูเนาะ ลูกหลานบริวารให้โชคนะคะคนในครอบครัวให้โชคนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณอาจจะซื้อเลขที่เกี่ยวกับลูกหลานของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กนะคะถ้าเป็นลูกหลานแต่ถ้าเราไม่มีลูกหลานที่เป็นเด็กเล็กในครอบครัวเลยก็อาจจะซื้อเลขที่เกี่ยวกับครอบครัวเราก็ได้นะคะเกี่ยวกับครอบครัวเลขที่บ้านประมาณเนี้ย <coughs> บ้านที่อยู่ร่วมกันกับกับพ่อแม่นะคะบ้านที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่หรืออาจจะซื้อเลขที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่แบบตาปู่อะไรแบบเนี้ยนะคะลองดูนะ ควรจะซื้อลอตเตอรี่ช่วงกลางวันนะคะอย่าเพิ่งให้มืดเนาะเออบางทีช่วงกลางวันพระอาทิตย์ส่องอะไรเงี้ยนะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภนะก็เอาทุกทางนะเอ่อแล้วก็ซื้อจากคนขายผู้ชายค่ะนะเน้นเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยนะคะอายุเยอะผอมสูงนะคะนะแบบว่าดูดูเป็นคนสมถะแล้วก็อาจจะเป็นร้านก็ได้หรือเป็นแผงขายตั้งโต๊ะขายอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าขอเป็นร้านที่แบบ เขาเขาตั้งอยู่โดดๆอ่ะเออไม่ไม่อยู่ใกล้คนอื่นนะคะ โดดๆแบบตั้งอยู่แบบเงาๆโดดเดี่ยวนะต้องเป็นร้านแบบนั้นนะคะเหมือนกับว่าแถวนั้นอ่ะไม่มีคนขายลอตเตอรี่หรือไม่ค่อยมีคนขายอย่างอื่นแต่เขาไปตั้งขายอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิ่งเป็นคนผู้ชายแล้วก็สูงอายุด้วยนะคะผอมสูงนะแล้วถ้าสมมติว่ายิ่งเป็นร้านที่คุณผ่านประจำคุณเห็นประจำเหมือนกับว่าเขาขายอยู่ตรงนั้นมานานละเป็นร้านเก่าแก่เนี่ยยิ่งถูกกับดวงยิ่งเสริมดวงให้ชาวพฤษภนะคะก็เฮงเฮงรวยๆนะคะทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเลขเด็ดจากหน้าไพ่ที่นำมาฝากกันนะคะได้แก่ สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะโชคดีเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ